สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม การหาขั้วมอเตอร์นะครับที่เป็นมอเตอร์3เฟสนะครับมอเตอร์3เฟส ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ ทำการถอดนะครับถอดชุดสายออกแล้วทำการซ่อมบำรุงนะครับมอเตอร์บางตัวนะครับก็คือมันจะไม่มีชุดมาอย่างนี้ก็คือมันจะมีสายออกมานะครับจากตัวมอเตอร์6เส้นเลย นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าบังเอิญนะครับ สายมอเตอร์ที่เราถอดแล้วมันไม่มี mark นะครับ ไม่มี mark บอก มันก็ออกมาอย่างนี้เลย6เส้นนะครับ6เส้นเลยนะครับ พอไม่มี mark บอกเราก็ไม่สามารถจับคู่สายได้ว่าคู่ไหนเป็น U1 V1 W1 W2 U2 V2 นะครับ ก็คือออกมา6เส้นอย่างนี้เลย นะครับ ในวันนี้ก็เลยมาสอนเทคนิคการหานะครับ การหาขั้วสายนะครับ ก็ตามนี้นะครับ U1 V1 W1 W2 U2 V2 นะครับ โดยที่ ลำดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับต้องหามัลติมิเตอร์นะครับเราต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับเป็นอนาล็อกก็ได้หรือเป็นแบบดิจิตอลก็ได้ โดยที่เราต้องมา หาคู่นะครับที่เป็นขดลวดเดียวกันก่อนนะครับ มันก็จะมีอยู่6เส้นมันก็จะเป็น3คู่นะครับเป็น3คู่ เดี๋ยวเราก็มาทำการหากันก่อนนะครับ เราก็จะตั้งครับมัลติมิเตอร์นะครับไปที่ ย่านวัดเสียงนะครับ จะเป็นดิจิตอลก็ได้เป็น อนาล็อกก็ได้นะครับ ย่านวัดเสียง แต่ดูนะครับ นี่นะครับ6เส้นนี้เราก็จะมาหาคู่สายกันก่อนนะครับ หาคู่สายก็แตะไปเลยนะครับ1เส้น แล้วก็แตะไปนะครับว่าเส้นไหนเป็นคู่กันนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับมีเสียงนะครับ อันนี้เราก็กำหนดได้เลยนะครับ กำหนดเส้นไหนก่อนก็ได้นะครับ สองเส้นนี้ เราจะกำหนด เพราะว่าในบางครั้งนะครับการซ่อมบำรุงนะครับมอเตอร์มันอาจจะมีสายออกมาจากตัวมอเตอร์เลยนะครับ ไม่มี mark อย่างนี้นะครับเราก็ไม่ทราบ อันนี้2เส้นนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ ก็คือ กำหนดนะครับ กำหนดให้เป็น U1 กับ U2 นะครับ U1 กับ U2 สองเส้นนี้เราจะกำหนดเส้นไหนเป็น U1 ก็ได้นะครับสมมติว่าผมกำหนดเส้นนี้เป็น U1 นะครับU1 อันนี้ก็จะเป็น U2 อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็หาคู่ที่3หาคู่ที่2นะครับหาคู่ที่2ก็เหมือนเดิมนะครับ แตะนะครับ คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่2เนี่ยเราก็มาร์กไว้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นคู่ที่2นะครับ อันนี้ก็เส้นไหนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็จะเขียนไว้เป็น หมายเลข1นะครับหมายเลข1ตัวนี้ก็ กำหนดเป็นหมายเลข2นะครับ หมายเลข2คู่สุดท้ายนะครับก็เป็น นะครับก็จะเป็นคู่กัน นะครับ1 2แล้วก็เป็น หมายเลข3นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข4นะครับผม หมายเลข4นะครับ เราก็ได้เรียบร้อย นะครับมัลติมิเตอร์เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับไม่ได้ใช้ ในการหานะครับเราต้องมี main breaker นะครับที่เป็น main 3เฟสนะครับ เพื่อที่จะมาทำการทดสอบนะครับอันนี้ผมได้ต่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ3เฟสนะครับ3เฟสนะครับผม โดยที่ เราจะหานะครับ ใน4ครั้งนะครับหา4ครั้งที่ผมเขียนไว้เพื่อนๆน่าจะมองเห็นอยู่นะครับ นี่ก็คือเราจะหาที่เรากำหนดสายที่เป็น U1 ใช่ไหมครับ U1 แล้วก็เราจะหา หมายเลข1กับหมายเลข3ก็คือเราจะต่อเส้น ที่เรากำหนด mark ไว้ต่อเข้าตัว main breaker นะครับเราจะหาอยู่4ครั้งนะครับหาอยู่4ครั้ง ชุดที่ 1 ก็คือ U1 แล้วก็ หมายเลข 1 กับหมายเลข 3 ชุดที่ 2 ก็คือ U1 แล้วก็หมายเลข 2 หมายเลข 3 ชุดที่ 3 ก็คือ U1 หมายเลข 2 หมายเลข 4 แล้วก็ชุดที่ 4 ก็คือ U1 แล้วก็หมายเลข 1 หมายเลข 4 นะครับ ในบางครั้งนะครับเราหาครั้งแรกก็จะได้ที่เป็นชุด U1 V1 W1 เลยก็อาจเป็นไปได้นะครับ ก็คือไม่จำเป็นว่า อาจจะต้อง 4 ครั้งนะครับ จะต้อง 4 ครั้ง บางครั้งเราครั้งเดียวเราก็ หาชุด นะครับ U1 V1 W1 W2 U2 V2 ได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาชุดแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ ที่เรากำหนดไว้ก็คือ U1 แล้วก็หมายเลข 1 กับหมายเลข 3 ตัวที่เราจะต่อเข้าตัว main breaker นะครับ ก็คือ U1 ใช่ไหมครับ U1 เราก็เข้าที่เฟสที่ 1ทุกครั้งเราต้องเอา main breaker ลงก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ U1 นะครับ แล้วก็หมายเลข 1 กับหมายเลข 3 นะครับ หมายเลข 1 ก็คือเข้าเฟสที่ 2 นะครับ แล้วก็หมายเลข 3นะครับ แล้วก็สายที่เหลือนะครับ สายที่เหลือ 3 เส้น เราก็จะมัดรวมกันนะครับ ให้เป็นแบบ star นะครับ main breaker เราลงแล้วนะครับ ให้เป็นแบบ star นะครับผม นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ เพื่อ ที่เราจะฟังเสียงของมอเตอร์นะครับ เพื่อนๆฟังเสียงด้วยนะครับ เสียงมอเตอร์ไม่นิ่งนะครับผมนะครับ เสียงดังนะครับ ก็แปลว่า ชุดที่ 1 ไม่ถูกนะครับ ชุดที่ 1 ไม่ถูก พอชุดที่ 1 ไม่ถูกเราก็มาชุดที่ 2เราจะถอดสายหมายเลข 1 ออกนะครับ เอาสายหมายเลข 2 เข้าไป นะครับ main breaker ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ 2 นะครับเราถอดหมายเลข 2 ออก หมายเลข 1 ออกนะครับ อันนี้หมายเลข 1 ชุดที่ นี่ก็คือหมายเลข 1 นะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาหมายเลข 2 เข้าไปนะครับ ครั้งแรกไม่ถูกนะครับผม ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หมายเลข 3 ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เฟสที่ 3 อันนี้ก็พันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทดสอบนะครับผมฟังเสียงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เสียงดังเหมือนเดิมนะครับชุดที่2ก็ไม่ถูกนะครับชุดที่2ก็ไม่ถูก ต่อมาชุดที่3นะครับ หมายเลข2เหมือนเดิมนะครับหมายเลข2อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ เปลี่ยนจากหมายเลข3นะครับ จะเปลี่ยนจากหมายเลข3มาเป็นหมายเลข4ถอดชุดนี้นะครับ ถอดหมายเลข3แล้วก็เอาหมายเลข4มานะครับ ต่อเข้านะครับ จุดนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็คือ รวมกันเป็น star นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือชุดที่3นะครับ เปิด main breaker นะครับ ครั้งที่3ก็ไม่ถูกนะครับผมครั้งที่3ก็ไม่ถูกมอเตอร์ก็ยังเสียงดังอยู่เหมือนเดิมโอ้โหนะครับ ครั้งที่4นะครับต่อไปครั้งที่4ก็คือหมายเลข4ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับเราเปลี่ยนหมายเลข1เข้าไปแทนหมายเลข2นะครับ โอ้นี่ต้อง4ครั้งเลยนะครับผม4ครั้งเลย แต่ว่าในบางครั้งเราทำครั้งแรกก็อาจจะได้คู่สายเลยนะครับ นี่เราถอดหมายเลข1มาอันนี้เราทำ ครั้ง อันนี้จะเป็นครั้งที่4นะครับผม นะครับเอาหมายเลข1เข้าไปนะครับ ในเฟสที่2นะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่ถูกก็จบเลยนะครับผม นี่ก็พันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครั้งที่4เราทำการออนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ เสียงมอเตอร์ของเรานะครับเสียงนิ่มแล้วนะครับทำงานเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำการปิดแล้วก็ดู การหมุนนิดนึงนะครับผม ทิศทางการหมุนก็คือมอเตอร์นะครับถ้าเราหมุนมองอย่างนี้นะครับ มองอย่างนี้ก็คือมอเตอร์มันหมุน มาทางด้านซ้ายมือนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกา แต่ว่าโดยปกติก็คือมอเตอร์นะครับ เราต้องให้หมุนขวานะครับผม นะครับแต่ว่าบางครั้งในหน้างานก็อาจจะมีหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับแต่ว่าการหาขั้วอย่างนี้ก็คือโดยปกติมอเตอร์ก็จะหมุนขวานะครับดังนั้นก็คือ เราก็จะมาสลับสายนะครับ นี่ก็ถูกแล้วนะครับผมถูกแล้วเพียงแต่ว่ามอเตอร์ หันผิดทิศทางนะครับ เราก็แค่จะสลับนะครับ หมายเลข1กับหมายเลข4นะครับสลับหมายเลข1กับหมายเลข4นะครับสลับกันนะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุนไปทางด้านขวามือนะครับ เมื่อกี้ก็คือหมุนทางด้านซ้ายนะครับผม อย่าลืมเอา main breaker ลงทุกครั้งนะครับ นี่นะครับ แล้วเราทำการ on นะครับผม นี่นะครับ มอเตอร์ทำงานเดี๋ยวผมทำการปิดนะครับเดี๋ยวดูทิศทางการหมุนนะครับ นี่นะครับมอเตอร์ของเราก็หมุนขวาเรียบร้อยแล้วนะครับผม หมุนขวาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเราก็ได้แล้วนะครับผม นะครับเราก็ได้แล้วชุดที่เป็น U1 V1 W1 นะครับ หมายเลข4นะครับอันนี้ก็เป็น U1 อยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็น V1 นะครับผม V1 อันนี้ก็จะเป็น W1 นะครับW1 นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรไม่ได้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือ U2 ก็เป็น U2 อยู่แล้วนะครับ U2 อยู่แล้ว ชุดที่เป็นคู่ของหมายเลข1นะครับ หมายเลข1ก็คือหมายเลข2ใช่ไหมครับที่เป็นคู่กันนะครับหมายเลข1กับหมายเลข2อันนี้เป็น V1 ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น W1 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น W2 นะครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข4เป็น V1 ตัวนี้หมายเลข3ก็จะเป็น V 2นี่นะครับ ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการหานะครับของขั้วมอเตอร์นะครับ เราก็จะหาในลักษณะนี้นะครับก็คือเราก็จะอาศัย ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการวัดหาคู่สายก่อนนะครับ เราก็จะมาหาในลักษณะนี้นะครับ ในการหาความ ขั้วสายของมอเตอร์นะครับ โดยที่เราจะใช้มัลติมิเตอร์วัดไม่ได้นะครับ วัดไม่ได้เรา วัดหาเฉพาะคู่ลำดับแรกได้เท่านั้น แล้วก็จะมาหาชุดขั้วสายก็คือเราต้องมาหาในลักษณะนี้นะครับผม